ยอด
ไปครับน้องท่านที่สอง
ไม่ถึงจริงๆ
อะไรวะทำไมไม่เอาให้ถึง ไม่ถึงหลุม18
แสดงความ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คนครับน้อง
เดินดี เยี่ยม
มาเข้าใกล้กว่าอีก มาอาจารย์อาจารย์ขอเป็นอาจารย์
สวย เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยม
ครับพ่อ ทีออฟลำดับถัดไปครับ น้องชนพรรษา ถวิล
เมื่อวานเห็นเลยหลุม6ที่เขาตีมาแล้วเข้ารับแล้วตีแก้มาแล้วก็ตีเก็บหนึ่งนะ นัดลองข้างบนบ้างลูก นัดลองพัดแถวข้างบนบ้างลูก
โชคดีทุกคนครับ สองลง
สองแถวฟังโปรครับฟังโปร เวลาประกาศขึ้นไปรับถ้วยรางวัลเสร็จแล้วเดินกลับมาอยู่ที่เดิม
โอเค มองกล้องนะครับ
ก็น้องปิน qualify เข้ามาเป็น ranking อันดับที่1นะครับในรอบแรกก็ชนะคุณวิทยาศรีวงศ์ครับ
มองกล้องครับ อีกครั้งครับทุกคนครับ
กล้องนี้นะกล้องพี่เฉลืองนะ
พร้อมนะแล้วมองกล้องนะจะได้แป๊บเดียว1 2 3
2 3 เย้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปรินทร์ สารสมุทร ชื่อเล่นชื่อแอนฟิลครับ ดีใจครับ ดีใจมากที่ได้แชมป์ เพราะว่าเป็นแชมป์ครั้งแรกของ รายการนี้ของผม แล้วก็วันนี้เล่นดีด้วยครับ เพราะวันนี้ได้อยู่แฟร์เวย์เกือบทุกหลุมเลยฮะทำให้ขึ้นกรีนง่าย แล้วก็ได้สกอร์ง่ายครับ ขอขอบคุณสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทย แล้วก็สิงห์คอร์ปอเรชั่นที่จัดแมตช์ดีๆให้ผมมาเล่นกับเพื่อน ขอขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำลังใจ แล้วก็สนับสนุนผมมาตลอดครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอชิรยาศรีวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องวันออนค่ะ ได้แชมป์แมตช์เพลย์รุ่นซีเกิลค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าไม่เคยมาแข่งแมตช์เพลย์ค่ะ แล้วก็เป็นปีแรก ของแมตช์ของที่สมาคมจัดด้วยค่ะ ก็ดีใจค่ะที่ได้แชมป์ค่ะ
ครับ
ขอขอบคุณสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทย แล้วก็พ่อกับแม่ครอบครัว แล้วก็สิงห์พัฒนาขอนแก่น สิงห์ปาร์คขอนแก่น สนามกอล์ฟกำลังเอกชมรมกอล์ฟลุ่มน้ำเลยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ